มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะไปส่งเสริมสุขภาพสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ โดยคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ มีการจัดงาน PTMU ค่ะ ผสานพลังเพื่อสุขภาวะโลก แล้วก็เปิดหลักสูตรรองรับนักศึกษาปริญญาตรีในสาขาอื่นๆ สู่การผลิตนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัดให้มีจำนวนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โดยนางสาวจารุกูล ตรีไตรลักษณะ คณบดีคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลบอกนะคะว่าปีนี้ค่ะ คณะกายภาพบำบัดครบรอบ 60 ปี และมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการส่งเสริมสุขภาวะสังคมโลก จึงตั้งใจสร้างนวัตกรรมและงานวิจัย โดยการเปิดหลักสูตรรองรับผู้เรียนที่จบปริญญาตรีในสาขาอื่นๆ สู่การผลิตนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัดให้มีจำนวนมากขึ้นตลอดจนการร่วมมือกับหลายหน่วยงานในการพัฒนาบริการสุขภาพ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย ทั้งนี้นะคะ คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นสถาบันแรกค่ะที่เปิดสอนกายภาพบำบัด ปัจจุบันเปิดสอนใน 7 หลักสูตร มุ่งพัฒนาคุณภาพหลักสูตรให้ตอบโจทย์ความต้องการในวิชาชีพ เพื่อสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชนในสังคมไทย และสังคมโลก ด้วยการรับรองหลักสูตรมาตรฐานสากล